สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่3-1 กลับขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงได้ โดยมีคะแนนนำหน้าแมนซิตี้2แต้มแต่แข่งมากกว่า 1 นัด เริ่มเกมมาได้เพียง 2 นาทีเบอร์ลี่ได้ลุ้นก่อนเลยจากลูกวอลเลย์ของเซกี้อัมดูนี่แต่บอลไปเข้าซองควีวิน เคเลเฮอร์ทีมเยือนยังคึกคักกว่านาทีที่ 10 เกือบนำอีกครั้งเมื่อดาวิด ดาโตรโฟฟาน่าป้ายบอลคืนให้อัมดูนี่แต่ทีเดียวหลุดเข้าเขตโทษด้านซ้ายแต่เคเลเฮอร์ยังออกมาบล็อกลูกยิงได้เร็วหงแดงมีลุ้นครั้งแรก ในนาทีที่ 13 เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ได้ยิงไกล แต่บอลข้ามคานออกไป ลิเวอร์พูลมาออกนำ1-0 ในนาทีที่ 31 เมื่อเทรนต์เปิดลูกเตะมุมด้านขวาเจมส์แทรฟฟอร์ดออกมาวืดบอลมาตกที่ดิเอโกโชต้าโมงเข้าประตูที่ว่างเปล่าเข้าไปเจ้าถิ่น เริ่มคึกนาทีที่ 36 เคอร์ติสโจนจ่ายสั้นๆให้แอนดี้โรเบิร์ตสันได้หลุดไปยิงในเขตโทษด้านซ้ายแต่ดาร่าโอเชล้มตัวบล็อกได้บุดหวิดเบอร์ลี่ยกระดับเกมได้ดีวิลสัน โอโดแบลากจี้ทะลุเทรนต์ขึ้นมาทางออซ้ายแล้วเลือกปั่นเองด้วยขวาแต่บอลหลุดเสาไกลออกไปนาทีที่ 45 เบอร์ลี่มาตีเสมอ1-1 จากลูกเตะมุมจอร์จบราวน์ฮิล โยกมาเข้าหัวดาร่าโอเชเทคตัวหม่งแถวจุดโทษบอลย้อนทางเข้าประตูไปเลย หมดครึ่งแรกทั้งสองทีมเสมอกัน1-1 กลับมาเล่นครึ่งแรกลิเวอร์พูลปรับหมากส่งฮาวิเอลเลียตลงมาแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นาทีที่ 52 หงแดงมานำอีกครั้งเป็น2-1 จากบอลที่แนวรับทีมเยือนสกัดกันไม่ขาดเองบอลทะลักมาถึงเอลเลียตหลุดมาในเขตโทษด้านขวาแล้วเปิดยัดเข้ากลางฉลับแล้วเป็นลูดิอาสที่โถมมาโมงระยะเผาขนตุงตาข่ายเบอร์ลี่หน้าตีเสมอาได้เหลือเกินในนาทีที่ 64 เมื่อควอนซาโมงพลาดไปติดโฟฟาน่าได้หลุดเดี่ยวแล้วแต่ไปยิงติดเคเลเฮอร์บอลมาเข้าทาง โอโดแบร์ต้องเร่งยิงซ้ำก็ปลิ้นหลังเท้าหลุดกรอบไปอีก 3 นาทีถัดมาเป็นโอกาสทองของทีมเยือนอีกครั้งอัมดูนี่แต่ทีเดียว ให้โฟฟาน่าหลุดเดี่ยวเข้าเขตโทษด้านซ้ายแต่ก็ไปเอี้ยวตัวยิงหลุดเสาไกลไปอีกนาทีที่ 71 ลิเวอร์พูลมีลุ้นหนีห่างเมื่อดิอาสควบขึ้นมาแล้ว ไหลให้โชต้าเหมือนจะย้อนหลังทำให้ต้องแต่งบอลมาปั่นแต่ทรัฟฟอร์ดก็บินปัดออกหลังไปได้จากเตะมุมบอลถูกสกัดออกมาแล้วโดนย้ำเข้าเขตโทษไปอีกฟานไดหม่งตั้งให้ควอนซาวอลเล่ด้วยเท้าซ้ายหลุดกรอบนิดเดียวนาทีที่ 75 หงแดงมีโอกาสอีกครั้งจากลูกฟรีคิกฝั่งซ้ายโรเบิร์ตสันเปิดไปให้ฟานได ได้หม่งแต่บอลก็เบาแถมไปตรงตัวทรัฟฟอร์ดสถานการณ์ของลิเวอร์พูลคลายความกังวลได้ในนาทีที่ 79 จากบอลเตะมุมที่ถูกสกัดออกมาโชต้ายิงสวนไปติดบล็อกเด้งมาเข้าทางเจ้าตัวจิ้มให้เอลเลียตตั้งป้อมหยอดในเขตโทษด้านขวาเข้ากลางให้ดาวินนูนเยสโมงเข้าประตูไปเป็น3-1 ของเจ้าบ้านช่วงทดเจ็บหงแดงเกือบบวกสกอร์เพิ่มเอนโดเบิลยาวขึ้นหน้าให้นูนเยสดูดลงแล้วหลุดไปจิ้มตรงตัวทรัฟฟอร์ดจบเกมลิเวอร์พูลเอาชนะเบอร์ลี่3-1 รักษาตำแหน่งจ่าฝูงสำหรับโปรแกรมสุดสัปดาห์นี้ไว้ได้ เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และโมซาลาจะย้ายออกจากลิเวอร์พูล ตามเจอร์เก้นคล็อปอย่างแน่นอน ถ้าหากไม่สามารถต่อสัญญาให้กับทั้งสองคนได้ก่อนจบฤดูกาลนี้เกล็นจอห์นสันอดีตกองหลังซุปเปอร์สตาร์ของลิเวอร์พูลได้ออกมาแสดงความกังวลล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์การต่อสัญญาของทั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และโมฮัมเหม็ดซาลาว่า หลังจบฤดูกาลนี้นักเตะคนสำคัญทั้งสองคนนี้อาจจะย้ายออกจากลิเวอร์พูล ตามเจอร์เก้นคล็อปไปก็มีความเป็นไปได้ถ้าหากว่าเมื่อถึงตอนนั้นลิเวอร์พูลไม่สามารถต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับ ทั้งสองคนได้เป็นผลสำเร็จและผู้จัดการทีมคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลคนใหม่นั้น ไม่สามารถทำงานได้ตามที่นักเตะและแฟนบอลและหวังเอาไว้ได้เหมือนกับที่ทางเจอร์เก้นคล็อปเคยทำเอาไว้ในช่วงที่ผ่านมา ผมขอพูดตรงนี้เลยว่าหลังจากฤดูกาลนี้ลิเวอร์จะเกิดความโกลาหล ภายในสโมสรเป็นอย่างมากอย่างแน่นอน ถ้าหากว่าลิเวอร์พูลไม่สามารถคว้าแชมป์เข้าสู่สโมสรได้ตามที่ต้องการรวมไปถึงผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่ ถ้าหากไม่ใช่ผู้เล่นที่แฟนบอลจำนวนมากต้องการแล้ว หลักก็ผมไม่อยากจะคิดเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสโมสรแห่งนี้บ้างแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องที่ไกลตัวแบบนั้นผมขอพูดเรื่องใกล้ตัวที่มีโอกาสเกิดขึ้นจริงดีกว่านั่นก็คือในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายที่เสี่ยงต่อการเสียทั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์ โนลด์และโมซาลาออกจากทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ถ้าหากลิเวอร์พูลไม่สามารถต่อสัญญาฉบับใหม่กับทั้งสองคนได้เป็นผลสำเร็จนั่นก็เพราะว่าในตอนนี้ทั้งสองคนเหลือสัญญากับทีมไม่ถึง 18 เดือนแล้ว และหลังจบฤดูกาลนี้พวกเขาจะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายซึ่งลิเวอร์พูลอาจจะกำลังถูกบังคับให้ขายนักเตะทั้งสองคนนี้ออกจากทีมไปในราคาถูกถ้าหากว่าไม่สามารถต่อสัญญาฉบับใหม่ได้เป็นผลสำเร็จนั่นเองผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าหากลิเวอร์พูลต่อสัญญาให้กับทั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และโมซาลาได้ไม่ทันก่อนฤดูกาลนี้จะสิ้นสุดลงผมมองว่าทั้งสองคนนี้จะย้ายออกจากทีมไปแบบฟรีค่าตัวในปีหน้าอย่างแน่นอนคุณลองคิดดูสินักเตะระดับเซนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และโมซาลากลายเป็นผู้เล่นฟรีค่าตัวมีหรือที่จะไม่มีสโมสรชื่อดังในยุโรปรุมแย่งตัวและผมก็ไม่เชื่อว่าลิเวอร์พูล จะมีการซื้อตัวผู้เล่นครั้งใหญ่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ดังนั้นเป้าหมายของลิเวอร์พูลนั้นน่าจะเป็นการเร่งต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับ ผู้เล่นตัวหลักมากกว่าสำหรับตัวผมแล้วผมมองว่าถ้าหากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้สโมสรเรอัลมาดริด จะต้องโฉบเข้ามาหาแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกรายนี้อย่างแน่นอนต่อให้ใครต่อใครจะบอกว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์คือสเกาเซอร์ขนาดแท้ของสโมสรและจะเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลคนต่อไป แต่ผมมองว่าในยุคปัจจุบันนี้เงินทองและชื่อเสียงนั้นน่าจะสำคัญกว่าความจงรักภักดีกับสโมสรและต้องทนอยู่ไปจนเลิกเล่นอย่างแน่นอนและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์น่าจะเลือกทางที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพการทำงานของเขามากกว่าการเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลเพราะนักเตะชื่อดังหลายๆคนในยุคนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าการประสบความสำเร็จและได้รับค่าตอบแทนระดับสูงกับสโมสรใหม่นั้นมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนั่นเอง ดังนั้นลิเวอร์พูลจะมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อยู่กับทีมต่อไปในระยะยาวนั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าลิเวอร์พูลจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับตัวเขาได้หรือไม่ เพราะถ้าทำไม่ได้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปแบบฟรีค่าตัวอย่างแน่นอน แอนดี้โรเบิร์ตสันเตือนเพื่อนร่วมทีมว่า ห้ามประมาทเบอร์ลี่โดยเด็ดขาด เพราะถ้าพลาดทำแต้มหล่นอาจหมายถึงหมดสิทธิ์ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ได้เลยสโมสรลิเวอร์พูลกำลังมีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบอร์ลี่ทีมโซนท้ายตารางในศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่จะมีขึ้นในวันเสาร์นี้ โดยก่อนหน้านี้หลายฝ่ายเชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นน่าจะยัดเยียดความปราชัยให้กับทีมผู้มาเยือนได้ แบบไม่ยากเย็นเท่าไรนัก และการได้ลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์นั้น ก็เหมือนเป็นการการันตีว่าลิเวอร์พูลน่าจะเก็บ3คะแนนจากเกมนัดนี้ได้แบบไม่มีปัญหาและจะสามารถยึดตำแหน่งจ่าฝูงได้ต่อไปอย่างน้อยก็อีก1สัปดาห์ โดยไม่ต้องไปสนใจผลการแข่งขันของแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเมื่อวานนี้ทางด้านของแอนดี้โรเบิร์ตสันก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางด้านของเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรลิเวอร์พูล liverpool.com โดยกล่าวว่า ผมไม่เคยเชื่อเลยว่าการลงสนามต่อจากนี้ของลิเวอร์พูลไปจนจบฤดูกาลนั้นจะเป็นเกมที่ง่าย และทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นก็คิดแบบนั้นด้วยเช่นเดียวกัน และได้สั่งการให้นักเตะทุกคนเล่นเต็มที่แบบ 100% ให้เหมือนกับว่ากำลังเล่นเกมนัดชิงชนะเลิศต่อจากนี้ไปจนจบฤดูกาล ผมรู้ดีว่ามันยากมากแค่ไหนกับการก้าวขึ้นจากลีกแชมเปี้ยนชิพขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกสำหรับเบอร์ลี่เพราะผมเคยทำมาแล้ว ในสมัยอยู่กับฮิลซิตี้ตอนนั้นผมดีใจมากที่สามารถเลื่อนขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกได้เป็นผลสำเร็จ แต่ผมก็ดีใจได้ไม่นานเพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้น มันคือความโหดร้าย เพราะพรีเมียร์ลีกนั้นระดับแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับลีกแชมเปี้ยนชิพแน่นอนว่าทางเบอร์ลี่ก็น่าจะรู้ซึ้งถึงเรื่องนี้เป็นอย่างดี ดังนั้นผมมองว่าพวกเขาจะต้องสู้อย่างถวายหัวในทุกๆนัดที่ลงสนามเพื่อความอยู่รอดของสโมสรของพวกเขาอย่างแน่นอน ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลจะประมาทไม่ได้ไม่อย่างนั้นเราได้น้ำตาตกอย่างแน่นอน ผมอยากบอกเพื่อนนักเตะทุกคนว่า เราไม่ควรที่จะประมาทเบอร์ลี่ด้วยการมองว่าทีมของพวกเขานั้นเป็นทีมที่ต่ำชั้นกว่าทีมของเราโดยเด็ดขาด ตอนนี้เพิ่งจะเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคม ดังนั้นช่วงเวลานี้ถือเป็นช่วงเวลาชี้ขาดว่าทีมไหนจะได้ไปต่อและทีมไหนจะหลุดวงโคจรของการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้และผมก็เชื่อเหลือเกินว่าต่อจากนี้ไปจนจบฤดูกาลนี้ทุกๆเกม จะเป็นเกมที่ยากมากๆสำหรับลิเวอร์พูล ดังนั้นเราจะประมาทคู่แข่งไม่ได้เลยแม้แต่เกมเดียว ตอนนี้เรามีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องเดิมพัน ฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของผู้จัดการทีมของเรา ดังนั้นผมอยากเห็นทีมของเราประสบความสำเร็จและได้ฉลองแชมป์กันอย่างเต็มที่เมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ